สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการแม่บ้านพาตะลุยนะคะ กับแอนกัลยากรเจมจิตวัฒนาค่ะ วันนี้เห็นนมโรงเรียนแบบนี้แล้วนะคะ มีเมนูนะคะที่จะจัดทำขึ้นนะคะ โดยนมโรงเรียนนั่นเองนะคะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วแบบนี้เชื่อว่าหลายๆบ้านน่าจะได้รับนมโรงเรียนมาจากโรงเรียนเด็กของเด็กๆเนี่ยเยอะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มีเมนูเด็ดๆนะคะ ที่ทำจากนมโรงเรียนนะคะกลายเป็นเมนูของแพงได้ง่ายๆเลย นั่นก็คือการทำครีมชีสนะคะ จากนมโรงเรียนนั่นเอง มีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ส่วนประกอบวันนี้น้อยมากๆเลย นั่นก็คือนมโรงเรียนทั้งหมด ห้า กล่องนะคะ หรือสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้นมโรงเรียนใช้นมสดไขมันเต็มได้เช่นกันนะคะ ปริมาณ หนึ่ง ลิตรนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร นั่นเอง หนึ่ง ลิตร แล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะแค่ สอง ช้อนชาเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำครีมชีสจะง่ายมากน้อยแค่ไหน ติดตามกันต่อไปเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการจัดการเอานมโรงเรียนนะคะ ที่เราได้มาเทลงไปในหม้อทั้งหมดเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อุ่นนมนะคะในหม้อให้เดือดนะคะ สักเล็กน้อย ตั้งไฟกันก่อนเลย ส่วนผสมน้อยมากๆนะคะ ต้นทุนก็มะนาวหนึ่งลูกนะคะ ค่ะ ตอนนี้นมของเราเริ่มเดือดนะคะ จะเห็นว่าผิวด้านหน้านะคะ เริ่มมีฟองๆขึ้นมา พอถึงขั้นนี้เนี่ยเราก็จะลดไฟลงนะคะ ให้เหลือไฟประมาณกลางๆนะคะ อ่า ลักษณะแบบนี้ พอถึงขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มที่จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนค่ะคนได้สักพักหนึ่งก็จะเริ่มจับตัวนะคะ เห็นเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ค่อยเป็นก้อนอ่ะ เราก็จัดการใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ อีกหนึ่งช้อนชา เอาละค่ะ หลังจากที่เราต้มมาได้สักพักนะคะ ตอนนี้สังเกตว่านมในหม้อต้มเนี่ยจะมีการแยกนะคะ ส่วนของสีขาวนะคะ แล้วก็ส่วนของหางนมเนี่ยชัดเจนแล้วล่ะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมากรองกันนะคะ เพื่อที่จะแยกในส่วนของครีมชีสนะคะ กับหางนมออกจากกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมในส่วนของผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็กระชอนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเทนะคะ ส่วนผสมที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปกัน หอมมาก ก็จะเห็นว่าส่วนที่เหลือตกค้างอยู่ในกระชอนนะคะ ในผ้าขาวบางก็จะเป็นในส่วนของครีมชีสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเนี่ยลงไปทางด้านล่างให้หมดนะคะ ในส่วนของหางนมนี้นะคะ ยังสามารถนำไปทำขนมนะคะ ต่อต่อยอดได้ไปอีกนะคะ อีกหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสโคนนะคะ ทำสโคนก็ใช้ได้เช่นกัน การทำพวกขนมเค้ก Red Velvet นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของหางนมนี้ได้ด้วย หรือว่าสำหรับใครที่จะเอาไปปรุงรสนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยเนี่ย ตรงนี้ก็คือเอ่อจะเป็นในส่วนของเวย์โปรตีนนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่แบบออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้นี่มีประโยชน์มากๆเลย หรือว่าใครไม่กินไม่ใช้อะไรทำอะไรไม่เป็นก็ทิ้งไปนะคะ แต่ว่าณจุดนี้เสียดายของนะคะ ก็ขอเอาเก็บแช่ช่องฟรีซเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันว่าเราจะไปทำอะไรต่อดี เดี๋ยวเราจะมาทำครีมชีสของเรานะคะ ให้หน้าตาดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือจะเอามาปั่นให้เนียนนะคะ ตอนนี้ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ครีมชีสของเราเนี่ยเนื้อเนียนๆก่อนที่จะเอาเก็บเข้าตู้เย็นค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาครีมชีสนะคะ ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยครีมชีสของเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ในส่วนของเอ่อการปั่นครีมชีสนะคะ เราก็จะเพิ่มรสชาตินะคะ ให้กับครีมชีสของเราสักนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอ ก็คือใส่เกลือไปประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ ประมาณนี้นะคะ เกลือนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาปั่นกันเลย นี่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่ชอบ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเนื้อสัมผัสมัน แบบแน่นไปนะคะ แข็งไปสามารถเพิ่มส่วนผสมของหางนมได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็น ครีมเนียนมากยิ่งขึ้น มาดูกันเป็นไงบ้าง อ้าว เนียนแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมของเรากันนี่ ครีมชีสที่ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ง่ายมากๆ นั่นก็คือ ตักนะคะ แล้วก็เก็บใส่กระปุกได้เลยนะคะ เหมือนกับที่เราไปซื้อเขาแพงๆเลย เก็บใส่กระปุกได้ นี่แหละค่ะ ครีมชีสของเราวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่จะเอาไปทานนะคะ คู่กับขนมปังนะคะ ก็สามารถใช้ครีมชีสแบบนี้ได้เลย ในราคาที่เรียกว่าประหยัดมากๆนะคะ มีต้นทุนแค่นมโรงเรียนนะคะ ที่ได้มาจากโรงเรียนนะคะ ศูนย์บาทนะคะ กับมะนาวอีกหนึ่งลูกเท่านั้นเองนะคะ ก็ลองไปทำดูกันละกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการแม่บ้านพาตะลุยตะลุยสูตรทำครีมชีสวันนี้ค่ะ คลิปหน้านะคะมาเจอกันใหม่ ก็จะมีสูตรพิเศษนะคะ อะไรที่กำลังดังอยู่ในโซเชียลมาลองทำกันในวันนี้ก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยกันละกัน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ